ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มันทรมาน บ่เห็นเอามีดมาฟันควรจะฆ่า เจ็บแล้วทน อยากตายเสียยังกว่าศพ คืนนอนมันทรมาน เลิกกับแฟนไปเลยใช่ไหม ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มันทรมาน เอามีดมาฟันให้ตายเสียยังดีกว่า เอาปืนมายิง ยิงไปไม่มีประโยชน์ ไม่สมเหตุสมผลอะไรเลย เอามายิงตายเปี้ยงเปี้ยง ขอ ขอเธอไปนอนได้ไหม ตอนนี้ยังไม่นอน ตอนที่ห้าก็ยังไม่ตาย พอเห็นแล้วทน อยากตายที่ยังลงศพ บ่เห็นทำไมลงศพ ขอนอนคืนนอนได้ไหม ขอฉันร้องไห้เสียยังดีกว่า มันทรมาน เอามีดมาฟันก็ควรจะฆ่า เจ็บแล้วทน อยากตายที่ยังลงศพ บ่เห็นบ่เห็นยังมา ขอเห็นเลิกกับแฟนได้ไหม แฟนก็เลิกไปแล้ว อยากตายเสียยังดีกว่า บ่เห็นบ่เห็นปวดหัว บ่เห็นบ่เห็นมัดมี บ่เห็นโลงศพบ่เอาจะฆ่ามาสวดน้ำมัน บ่เห็นอยากตายที่ยังโลงศพ บ่เห็นแล้วทน ชื่อไอ้บีมมันน่าจะตาย ชื่อพจน์มันน่าจะตาย บ่เห็นทำไมยังมา พอเห็นหน้านกแล้วควรจะเลิก มันทรมาน บ่เห็นเสียงานเสียการเจ้ากี้เจ้าการ พอดีนะนก จะเลิกกับผมใช่ไหม บ่เห็นอยากตายทำมา ขอตายไปเถิดทำไม พอเห็นเอามีดมาฟันควรจะฆ่า ฆ่ากันให้ตายดีกว่า นนุกจะได้เลิกไปเลย พอเห็นแล้วทน ทนแล้วมันทรมาน มีเมียแล้วเครียดมันทรมาน เอาไปตายเลยดีกว่า เลิกกันไปเลยนะ เลิกกันไปเลย นะครับ นะ พอเห็น มาก็เห็นอยากตาย มันเสียมันทอด บ่เห็นเอามา มาฟีดจะฟัน พอเห็นแล้วทน อยากตายที่จะประมาณนี้ บ่เห็นปวดหัวตั้งแต่ตีห้า บ่เห็นอ้ายอยากหาก อยากเจออยากเจอ ตอนนี้เอาแฟนเก่ากลับมาไม่ได้แล้ว นานกก็เลิกไปแล้ว ตอนนี้กูไม่รู้จะทำยังไง